ส่วนเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญของหลวงพ่อพรนะครับ วัดดอนเมืองนะครับ นี่ครับ นี่ด้านหน้าขององค์หลวงพ่อนะครับ นี่ครับ ส่วนด้านหลังขององค์หลวงพ่อจะเป็นแบบนี้ครับนี่ครับ หลวงพ่อพรครับ วัดดอนเมืองนะครับ ปี2514นะครับ นี่ครับ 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 หลวงพ่อพรครับ วัดดอนเมืองครับ นี่ครับ ปี2514ครับด้านหลังครับ นี่คือด้านหลังครับ นี่คือด้านหน้าขององค์เหรียญหลวงพ่อนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ด้านข้างซ้ายขวาขององค์หลวงพ่อจะเป็น รูปพญามังกรนะครับ สวยงามครับ